สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับช่องวันฟิวบายช่างตุ้มนะครับปั๊มปั๊มปั๊ม วันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆนะครับนี่ สายลุย กับสายหลังถนนนะจิโก้ เราจะมาทดสอบสมรรถภาพทางเพศเฮ้ยไม่ใช่เราจะมาทดสอบสมรรถภาพของรถนะครับว่า ระหว่าง สายป่า กับสายซิ่งหลังถนน มันจะเป็นยังไงกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่า บนทางเรียบนะครับเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่ว่าในป่า <laughs> เสร็จเราแน่นอนครับ 100% เพราะว่า เรามันสายลุยอยู่แล้ว บนท้องถนนเราก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับในป่าเสร็จเราแน่นอน โอเคครับผมสวัสดีครับ